สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้เสนอธงสัญลักษณ์งานฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพื่อเผยแพร่ให้แก่คณะสงฆ์หน่วยงานราชการ และพุทธศาสนิกชนใช้ประดับตกแต่งณสถานที่ราชการ วัดและเคหสถานบ้านเรือน ดังนี้ รูปแบบ ขนาดของธงสัญลักษณ์เท่ากับขนาดของธงธรรมจักรทั่วไป พื้นธงสีเหลืองมีรูปใบโพธิ์รอบธรรมจักร ในวงธรรมจักรเป็นธงสีฉัพพรรณรังสี รูปธรรมจักรมีซี่จำนวน 12 ซี่ ซึ่งหมายถึงญาณ3ในอริยสัจ4มีชื่องานภาษาไทยด้านล่างใบโพธิ์ส่วนชื่อภาษาอังกฤษจะอยู่รอบวงธรรมจักร หากใช้ในระดับต่างประเทศหรือสถานที่ระดับสากล สามารถสลับที่ระหว่างภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ ความหมาย ใบโพธิ์หมายถึงการตรัสรู้แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สีเขียวแห่งใบโพธิ์หมายถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์แห่งพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมจักรกลางผืนธงฉัพพรรณรังสีหมายถึง หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กนกลายไทยชูช่อฟ้าหมายถึง ผืนแผ่นดินไทยรุ่งเรืองด้วยอารยธรรม ชนชาติไทยได้เชิดชูพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้อำนวยประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ และจะดำรงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยชั่วกาลปาวสาน ชื่องานภาษาไทย งานฉลอง พุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ธงพุทธชยันตีคือธง เล็กๆอยู่ซ้ายมือสุดนะองค์นั้นน่ะ นั่นคือธงพุทธชยันตี ส่วนธงตรงกลางที่โบกสะบัด ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นในประเทศไทย แต่จะเห็นอยู่ในต่างประเทศในชาวพุทธ ในประเทศที่นับถือพุทธต่างประเทศจะเห็นธงนี้กัน เรียกว่าธงฉัพพรรณรังสี หรือธงแสดงสัญลักษณ์รัศมี6สี ซึ่งมีคำกล่าวว่าเปล่งออกจากพระวรกายของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลพิเศษจะมีรัศมี6อย่าง แผ่ออกจากพระวรกาย ในเวลากลางคืนสมัยก่อนเวลาพระพุทธเจ้าประทับที่ไหน ก็จะมองเห็นเหมือนมีแสงไฟนีออนออกมาจากที่นั้นๆเรียกแสงฉัพพรรณรังสี เขาก็เลย ถือตามนั้นมาทำเป็นธงนะเอาผ้าเนี่ยผ้าสีต่างๆตัดเป็นธงเป็นธงฉัพพรรณรังสี แต่ที่เห็นจริงๆก็คือเห็น5สีเพราะสีสุดท้ายคือสีใสมองไม่เห็นนะ มีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง สีขาว สีแสด และสีใส หรือว่าเลื่อมประภัสสรก็ได้ สีใสคือมองไม่เห็น ต้องใช้ตาในคือใช้สมาธิจะมองเห็นนะ ต้องใช้จิตมองถึงจะมองเห็น ในปัจจุบัน ธงฉัพพรรณรังสีนี้ใช้เป็นธงพระพุทธศาสนาตามข้อเสนอของประเทศศรีลังกา เมื่อพ.ศ. 2493 ที่ประชุมประเทศต่างๆได้ลงมติรับรองเป็นเอกฉันท์ ข้อเสนอหรือญัตตินั้นมีว่าธรรมจักรหรือวงล้อพระธรรมมีกรรมหรือซี่8กรรมเป็นสิ่งแทนอริยมรรคมีองค์8ได้รับการรับรองให้เป็นสัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนาระหว่างประเทศ และธงพระพุทธศาสนา6สี ซึ่งใช้อยู่ในประเทศศรีลังกาในขณะนั้นได้รับการรับรองให้เป็นธงพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศ ข้อแตกต่างก็คือธงธรรมจักรนั้น ใช้เป็นสัญลักษณ์ แห่งพระพุทธศาสนา ส่วนธงฉัพพรรณรังสี ถือว่าเป็นธงพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศต่างกันตรงนี้บางคนอาจจะงง นั่นธงธรรมจักรถือเป็นสัญลักษณ์แต่ธงฉัพพรรณรังสีนี้ ถือว่าเป็นธงพระพุทธศาสนา พระรัศมี6สีที่เปล่งออกจากพระวรกายพระพุทธเจ้านั้นเมื่อถอดความก็คือพระพุทธเจ้าประทานปัญญาหรือแสงสว่างแก่ประชาชนทั้ง6ทิศ คนที่คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาคือพันเอกเฮนรี่สตีลออลคอต เป็นผู้ริเริ่มคิดทำธงนี้ขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2428 ก็นับเวลาก็ได้100กว่าปีแล้วนะซึ่งธงธรรม ทรงฉัพพรรณรังสีนี้ ที่เห็นอยู่ตรงกลางนั่นนะ ส่วนด้านขวามือคือธงธรรมจักรอันนี้เรารู้กันทั่วไปประเทศไทยใช้ธงนี้มานาน รู้กันทั่วไป แต่หลายคนไม่รู้จักธงตรงกลางคือธง ฉัพพรรณรังสีถือว่าเป็นธงพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศ ใครที่ อยาก ทำอะไรที่แปลกใหม่ก็ซื้อธงนี้ไปถวายตามวัดวาอารามต่างๆได้ให้ท่านปักประดับไว้ตลอดปีเวลามีงาน ถ้าท่านไปที่อินเดียหรือเนปาล ตามโคนต้นโพหรืออะไรท่านจะเห็นอย่างหนึ่งคือเขาจะใช้ธงฉัพพรรณรังสีเป็นหลักเป็นธงราวเนี่ย เขาใช้ธงฉัพพรรณรังสีเป็นหลักเลย